สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว ช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็จะมา ฉีดยากันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราไปดูมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามา ปัญหาที่เราเจอเจอกันก็คือ โรคเชื้อรากับแมลงนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ ก็ ก่อนเราจะใส่ปุ๋ยก็ ให้ทำการฉีดยาก่อนเลยครับ ยาที่ผมเลือกใช้ก็นี่ครับ ยาหนอนกอหนอนม้วนใบนะครับ ผมก็จะใช้เวอร์ตาโกนะครับ สอง อีมาแมกตินนะครับ แล้วก็ สาม ไตรโคนาโซลนะครับ สี่ แคลเซียมโบรอนนะครับ ก็จะผสมใส่ถังแบบนี้ก่อนนะครับ โดยการเริ่มจากผงก่อน ก็ใส่รวมกันเลยนะครับ แล้วก็เคล้ากันให้เรียบร้อย ก็จะใส่แค่นี้แหละนะครับ สำหรับ โรค ที่ เจอเจอในนาข้าวกันมากที่สุดในพวกมะลิที่หวานล่ากันนะครับ หรือหวานช้านะครับ ก็คือโรค ใบลายใบจุดหรือใบยุบนะครับ เขาเรียกว่าราน้ำค้างนะครับ โรคนี้ก็ เกิดจากหลายปัจจัยนะครับ คือ มะลิเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคประจำตัวของเขาเลยนะครับ ก็คือโรคเชื้อรานะครับ จะเป็นมากใน ระยะ ที่เราจะ ออกรวงนะครับ หรือระยะต้นกลมเนี่ยจะเกิดนะครับ ส่วนมีคำถามอยู่หลายท่านนะครับ ขอตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ คำถามที่ว่าถ้ามะลิออกรวงแล้วเนี่ย เป็นใบขาวใบกรอบนะครับ ก็คือใบจะออกขาวๆกรอบๆช่วงระยะออกรวงเนี่ย หรือเป็นตอนออกรวงโน้มรวงแล้วเป็นเนี่ยนะครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ ผมบอกเลย ถึงเราไปซื้อยา เราใช้ได้ครับยาไทแบ็ก ตาหมาแดงนะครับ ที่แก้แบคทีเรียนะครับ ฉีดกับแคลเซียมไตรโคนาโซลผสมกัน ก็สามารถทำให้ข้าว ที่เป็นเชื้อราตรงนั้นนะไม่ลุกลามเพิ่มนะครับ แต่ ก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับ เขาเรียกพวกแบคทีเรียโรคกาบใบแห้งนะครับ ซึ่งก็เป็นโรคประจำตัวของข้าวมะลิอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ส่วนมากจะเกิดจาก หนึ่งที่ลุ่มนะครับ สองที่ใต้ต้นไม้ เพราะว่าพวกอันเนี้ยสารอาหารหรือปุ๋ยหรือว่าพวกเศษใบไม้ที่เป็นปุ๋ยหมัก หรือว่าน้ำที่ดึงสารอาหารมาจากที่ต่างๆมารวมอยู่ในแปลงเราเนี่ยมันมากเกินไปนะครับทำให้ใบตรงนั้นน่ะเกิดอาการไหม้กรอบนะครับ ก็ไม่มีวิธีรักษาครับ ต้องทำใจอย่างเดียวนะครับ เราก็อย่าไปซื้อยามาฉีดมากมายเลยครับ ถ้าฉีดไปแล้วไม่หายก็คือไม่มียารักษานะครับ ได้แค่ไม่ให้มันลามไปตรงที่ยังไม่เป็นแค่นั้นเองครับ ส่วนการปลูกมะลิล่าเนี่ย ก็บอกแล้วไงครับว่าให้ ดูแลรักษาเรื่องโรคหนอนกับเชื้อราอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องการเจริญเติบโตของข้าวเนี่ย เขาก็จะเจริญเติบโตตามปกตินะครับ ผมก็จะทำการฉีดยาเชื้อรากับหนอนนะครับ หลังจากไปดูแปลง ที่ถ่ายไปคลิปเมื่อวานนี้นะครับก็ปรากฏว่าเชื้อราเป็นเยอะนะครับ เหมือนเราฉีดแล้วก็ เชื้อราที่เป็นก็ยุบอยู่นะครับ แล้วก็หายแล้วแตกใบใหม่แล้ว เราก็จะฉีดฉีดซ้ำอีกทีนะครับ เพราะว่าลักษณะข้าวตอนนี้ผมก็เริ่มกลมแล้วนะครับ แล้วก็ มีใบสุดท้ายออกมาแล้ว เราก็จะมาทำการฉีดยาเชื้อรากับหนอนกออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่แคลเซียมไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำให้ใบตั้งใบตรงไม่งอนะครับ แล้วก็ทำให้เยื่อต้นข้าวแข็งแรง ก็ฉีดไปเลยนะครับ ตามนี้เลยครับ ตามในคลิปผมเลย เสร็จแล้วก็รออีกสักวันสองวันพวกท่านก็เริ่มหว่านปุ๋ยได้เลยนะครับ แต่การจะหว่านปุ๋ยเนี่ย ก็ให้พวกท่านดูนะครับว่าข้าวเราใบธงหรือยังนะครับ ถ้าใบธงกลมแล้วก็ไม่ต้องหว่านนะครับ ก็รอฉีดยาแค่แบบที่ผมฉีดเนี่ยเราก็รอออกรวงนะครับ แล้วก็ค่อยไปใส่ฮอร์โมนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีรักษาเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ ปลูกล่าปลูกทีหลังนะครับ ก็บางท่านก็ ถามมาหลายท่านนะครับว่า เราปลูกล่าเนี่ย มันมักจะเป็นมันมักจะเกิดโรคอยู่แล้วนะครับ การปลูกช้าเนี่ย แต่ข้อดีของเขาคือมันไม่ล้มนะครับ การดูแลรักษาง่ายนะครับ เช่นฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยง่ายนะครับก็พวกท่านดูนะครับเนี่ยปลูกวันที่หนึ่งกันยา พวกท่านดูข้าวครับ ก็อยู่ที่ระดับเอวหรือสะดือแล้วนะครับเนี่ย ผมก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกก็อยู่ระดับสะดือผมแล้วนะครับ เดี๋ยวออกรวงก็หน้าอกหรือปากพอดีนะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับเนี่ยถ้าสูงกว่านี้ก็จะเริ่มล้มแล้วนะเนี่ย เนี่ยผมก็ฉีดนะ เนี่ยมันก็จะดีตรงนี้แหละครับ การปลูกล่าดูแลรักษาง่ายนะครับ ฉีดยาฉีดฮอร์โมนถึงรากถึงโคนนะครับ แต่ถ้าเราปลูก สิงหาเนี่ยตอนนี้ท่วมหัวแล้วนะครับ ถ้าปลูกสิงหา เพราะว่าอีกแปลงของผมที่อยู่อีกแปลงหนึ่งก็ ปลูกสิงหานะครับ ไม่ใช่ปลูกกันยาก็ท่วมหัวนะครับ ก็เป็นวิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เป็น โรคใบจุดใบลายนะครับ หรือใบยุบนะครับ ก็ใช้ยาตามนี้เลยนะครับ ให้ใส่หนอนกอหนอนม้วนใบ ผมก็เลือกใช้เวอร์ตาโกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเขา ฉีดแล้วมันได้เพลี้ยไฟนะครับ แล้วก็ โรคใบใบกรอบเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกโรคใบใบกรอบหรือโรค เชื้อราใบไหม้นะครับ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับเป็นแล้วก็ต้องทำใจนะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับผลผลิต แต่ถ้าอยากจะฉีดจริงๆก็ซื้อกลูโคสมาฉีดเลยนะครับ เพื่อทำให้ใบข้าวมีสารอาหารกินนะครับยังไงเราก็รักษาไม่ได้อยู่แล้วนะครับโรคนั้น ซื้อกลูโคสมาฉีดได้เลยครับ อันนี้ก็ เป็นไข่แมงมุมนะครับช่วยรักษา ช่วยมากินแมลงครับ ฝนก็ตกดี นี่แหละครับคือต้นเหตุของโรคต่างๆนะครับก็คือฝนมันตกชุกในช่วงที่ข้าวเราออกรวงครับทำให้เกิดปัญหาโรคไหม้ คอรวงนะครับหรือโรคใบไหม้ ที่เป็นรูปตานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยแล้วดูต้นข้าวเป็นโรคหรือไม่เป็นไม่ออกนะครับ อย่างเช่นว่าเนี่ยต้นข้าวเหมือนที่ผมบอกพวกท่านนะเป็นเชื้อราดังที่ผมฉีดเนี่ยฉีดยาเชื้อรากับหนอนเนี่ยเนี่ยดังรูปที่เห็นเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ทำการฉีดยาป้องกันหรือว่ารักษาก่อนนะครับแล้วเราไปซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับ ข้าวลักษณะที่พวกท่านเห็นเนี่ยก็จะเริ่มยุบเป็นหลุมเป็นหลุมหมดเลยครับแบบแบบภาพเนี่ยยุบหมดเลยครับแล้วคราวนี้มันก็จะยุบดำทั้งแปลงนะครับ ทำให้เรา ไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยนะครับก็คือพูดง่ายว่าไม่ได้ข้าวด้วยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยดังภาพนะครับมันก็จะยุบหมดเลยนะครับ ยุบเลยไม่ไม่ว่าเราจะใส่น้ำหรือไม่ใส่นะครับมีน้ำหรือไม่มีมันก็จะยุบนะครับ โรคนี้ก็เกิดได้จากปุ๋ยเคมีด้วย แล้วก็การสะสมของธาตุอาหารมากเกินไปในดินนะครับ ก็คืองามเกินไปหรืองามจัดนะครับก็จะเกิดแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแล้งนานครับเช่นว่า ฝนไม่ตกเลยเราปลูกข้าวปีไว้ประมาณสองเดือนแล้วอยู่ดีๆข้าวรอดมาได้รอดแล้งมาได้สองเดือนนะครับแล้วไปโดนฝนเยอะๆเข้าเนี่ยฝนแรกเนี่ยเขาเรียกฝนแรกฝนตกหนักเนี่ย แล้วเราก็คะนองฝนนะครับก็เลยไปใส่ปุ๋ยก็อาจจะทำให้เกิดยุบแบบภาพเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ก็ดังภาพนะครับตรงไหนที่ เรารักษาเราฉีดยารักษาเชื้อราแล้วก็หนอนกอหนอนม้วนใบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ก่อนจะใส่ปุ๋ยอ่ะก็ให้เรา หลังจากฉีดแล้ว สองสาม วันเราก็ดูนะครับตรงไหนที่งามเราก็ไม่ต้องใส่นะครับอย่างผมก็เดี๋ยวฉีดตรงนี้เสร็จผมก็ จะใส่ปุ๋ยแล้วนะครับปุ๋ยที่ผมเลือกใช้หรือแนะนำนะครับก็คือปุ๋ยสูตรอย่างเดียวนะครับ จะเป็นสิบห้า สามตัวก็ได้จะเป็น สิบหก แปด แปดก็ได้หรือเป็น สิบหก สิบหก แปดก็ได้ หรือ สิบห้า เจ็ดสิบแปด สิบห้า ห้า ยี่สิบแล้วแต่สะดวกหรือหาซื้อได้นะครับ ผมไม่ซีเรียสมากนะครับเพราะว่าเป็นข้าวปีเราอาจจะเอาทำไว้กินกันนะครับ ไม่ได้ทำเอาผลผลิตนะครับ ก็ข้าวปี จะทำให้ได้ไร่ละแปดสิบถังเนี่ยหรือไร่ละเกียนเนี่ย ก็ลองมาดูนะครับว่ารอบนี้จะได้ไหมก็ ดูจากแปลงผมเลยแล้วกันครับสี่ไร่เนี่ยจะได้ไหม ไร่ละแปดสิบถังเนี่ย แต่ ผมก็จะ บำรุงเท่าที่บำรุงได้นะครับหรือต้นข้าวรับไหวนะครับถ้า ยังเป็นโรคหรือเป็นเชื้อราหรือว่ายังเฟื้อใบอยู่อย่างเงี้ยก็ผมก็อาจจะ บำรุงแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องจะไปฉีดยาก็ฉีดช่วงออกรวงอีกทีเนี่ยอย่างหลุมเนี่ยครับเนี่ย มันเป็นน้ำที่เขาอาบน้ำน้ำห้องนงห้องน้ำไหลลงมาก็ทำให้เกิดโรคหรือเกิด ข้าวงามเป็นหลุมแบบเนี้ยเราก็ไม่ต้องหว่านเลยครับตรงเนี้ยหรือใต้ต้นใต้ต้นไม้เป็นอย่างเงี้ยห้ามหว่านเด็ดขาดนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอะไรเพราะว่าตอนนี้มันก็ยุบอยู่แล้วครับเนี่ยข้าวก็จะเป็นโรคใบไหม้ยุบอยู่แล้วไม่ว่าจะสมบูรณ์แค่ไหนบางที อาจจะไม่ยุบก็ได้นะครับอาจจะเป็นก้นข้าวที่สมบูรณ์สวยดีนะครับสมมุติสมมุติ อย่างภาพนี้มันเสียหายครับแต่ก็ฉีดป้องกันไว้แล้วไม่ให้มันลามไปไหนนะครับเนี่ยมันก็จะป้องกันได้ไม่ให้ลามไปไหนนะครับ ก็ตัวยาก็อยู่ภาพแรกๆเลยนะครับคือขึ้นหน้าคลิปไว้เลยนะครับก็ศึกษาเอานะครับ ส่วนดังภาพเนี่ย ถ้างามๆตรงเนี้ยถึงเรารอดจากตอนเนี้ยไปได้บางทีก็อาจจะไปเป็นตอนออกรวงอีกทีนะออกรวงอาจจะล้มแล้วก็ยุบหรือไหม้คอรวงนะครับหรือเกิดรวงขาวได้เลยนะครับ ก็อันตรายครับที่ร่มไม้หรือว่าที่ตรงไหนที่อยู่ใกล้พวกห้องน้ำหรือที่เขาอาบน้ำอะไรพวกนี้น้ำมันไหลทั้งปีมันก็จะ เป็นอย่างนี้แหละครับก็ แต่ถ้าปลูกข้าวเตี้ยจะไม่ค่อยเป็นนะครับถ้าปลูกข้าวเตี้ยแต่ถ้าข้าวปีเป็นนะครับระยะแบบเนี้ยเนี่ยตรงนี้งามจัดเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับข้ามไปใส่แจ้ๆข้างบนอย่างนั้นนะครับใส่ได้ แต่ให้เดินดูรักษาเชื้อราก่อนนะครับ ก็ผมก็จะใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับไม่ผสมยูเรียนะครับเพราะว่าเคยบอกแล้วว่า ผลจากการใส่แต่ยูเรียเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคือพวกท่านใส่ยูเรีย มากจัดเนี่ย ผมบอกเลยว่ารวงใหญ่จริงครับแต่พวกท่านก็จะไม่ได้ผลผลิตแล้วครับ เหมือนขี้รีบมันเยอะกว่ารวงนะครับ ก็ถ้า ชอบคลิปผมยังไงก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโรคเนี่ยครับ เนี่ยโรคแบบนี้ครับที่ผมบอกว่าให้พวกท่านดูก่อนจะหว่านปุ๋ยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าหว่านปุ๋ยเนี่ยเป็นโรคแบบนี้หมดนะครับหมดแปลงเลยนะครับ แล้วถ้าไม่ฉีดยารักษาด้วยหมดนะครับ ถ้าชอบไงก็กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ